อารยธรรมใดๆบนโลกนี้ล้วนแล้วแต่มีความเชื่อโบราณในแบบของตนเองทั้งสิ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ยิ่งใหญ่อย่างเทพเจ้า ที่ถูกหยิบยกมาเป็นส่วนหนึ่งของเมือง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ชาวเมืองต่างๆ ไม่ว่าจะด้านเกษตรกรรม ด้านสงคราม หรือเพื่อเป็นผู้ป้องกันเมือง วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จัก 5 นครเมืองศักดิ์สิทธิ์ที่มีเทพเจ้าประจำเมืองอยู่ 1. เยรูซาเล็ม เยรูซาเล็มเป็นหนึ่งในเมืองศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก มีการกล่าวถึงเมืองเยรูซาเล็มในแผ่นศิลาจารึกของเมโสโปเตเมีย ในชื่อ อูรุซาลิมา ซึ่งหมายความว่า นครแห่งชาลิม ซึ่งเป็นนามของพระเจ้าในแผ่นดินคานาอัน เมื่อราว 2,400 ปีก่อนคริสตกาล เมื่อ 586 ปีก่อนคริสตกาล ชาวบาบิโลนได้ยึดเยรูซาเล็มและทำลายพระวิหาร จับเชลยศึกไปยังกรุงบาบิโลน และเมื่อชาวยิวกลับมายังเยรูซาเล็มได้สำเร็จ ก็ได้สร้างพระวิหารแห่งที่สองขึ้นใหม่ และเยรูซาเล็มก็ถูกทำลายลงไปจนสิ้น เมื่อถูกชาวโรมันเข้ายึดครองในปีคริสต์ศักราช 70 จึงทำให้เมืองนี้ถูกทำลายไปอย่างน้อย2ครั้ง ถูกปิดล้อม 23 ครั้ง ถูกโจมตี 52 ครั้ง และถูกยึดเอาคืนถึง 44 ครั้ง สาเหตุที่เมืองนี้ถูกเปลี่ยนมือผู้ครอบครองมาหลายครั้งหลายครา ก็เพราะเป็นที่ตั้งของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของทั้ง3ศาสนา ได้แก่ มัสยิดอันอักซอ มัสยิดอันอักซอแห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิม ที่มีความเชื่อว่าต้องมาที่นี่ให้ได้สักครั้งในชีวิต เหมือนกับที่ต้องไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครเมกกะ ประเทศซาอุดีอาระเบีย ที่นี่เป็นโดมทองขนาดใหญ่ตั้งโดดเด่นอยู่ภายในเขตเมืองเก่าของเยรูซาเล็ม ที่นี่เป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามอย่างมาก ประดับประดาด้วยหินอ่อนกระเบื้องโมเสก รอบอาคารซึ่งเป็นฐานทรงแปดเหลี่ยม โดยก่อสร้างขึ้นระหว่างปีคริสต์ศักราช 685 จนถึงปีคริสต์ศักราช 691 ที่นี่เป็นศาสนสถานที่เก่าแก่ที่สุดของชาวมุสลิม โดยสร้างขึ้นครอบหินศักดิ์สิทธิ์ หรือหินลอยที่ท่านศาสดาบีมุฮัมมัดเดินทางขึ้นสู่ฟากฟ้า กำแพงร้องไห้ กำแพงร้องไห้ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนายูดาห์ ซึ่งเป็นศาสนาของชาวยิวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในเยรูซาเล็ม โดยเป็นส่วนที่หลงเหลือของวิหารศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกทำลายลงไป กำแพงแห่งนี้มีอายุกว่า 2,000 ปี ถูกสร้างด้วยก้อนหินขนาดใหญ่ โดยตั้งอยู่ด้านตะวันตกของโดมออฟเดอะร็อกหรือมัสยิดอันอักซอ อีกทั้งกำแพงร้องไห้ยังเป็นสถานที่สำหรับอธิษฐานภาวนาต่อพระเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของชาวยิวอีกด้วย และยังเป็นสัญลักษณ์ของการหวนคืนสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญาของชาวอิสราเอล โบสถ์พระคูหาศักดิ์สิทธิ์ โบสถ์พระคูหาศักดิ์สิทธิ์ โดยชาวคริสต์ออร์โธดอกซ์เรียกว่าโบสถ์การคืนพระชนม์ เป็นโบสถ์ในย่านชุมชนชาวคริสต์ของเมืองเก่าเยรูซาเล็ม ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของชาวคริสต์ เพราะเป็นสถานที่ตรึงกางเขนของพระเยซู และยังเป็นสถานที่ฝังพระศพของพระเยซู และเป็นที่ที่พระองค์ฟื้นคืนพระชนม์ ภายในโบสถ์มีวิหารน้อยใหญ่ โดยจะมีแท่นหินศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นที่วางพระศพของพระเยซู หลังพระองค์ถูกตรึงที่กางเขนจนสิ้นพระชนม์ ทำให้ชาวคริสต์จะต้องมาที่นี่ให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต และนำหน้าผากแตะที่แท่นหิน รำลึกถึงท่านศาสดาพระเยซู และเชื่อกันว่าที่ด้านในสุดของวิหาร ยังเป็นที่ฝังพระศพของพระองค์ ทำให้ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกของศาสนาคริสต์ 2. เอเธน อะโครโพลิสกรุงเอเธนประเทศกรีซ เป็นหนึ่งในเมืองที่เรียกได้ว่าเป็นต้นแบบของอารยธรรมในโลกตะวันตก ก่อตั้งเมื่อ 508 ถึง 322 ปีก่อนคริสต์ศักราช และยังคงมีคนอาศัยอยู่จนถึงปัจจุบัน แต่ก่อนเอเธนขึ้นสู่จุดสูงสุดของอำนาจ และเป็นนครรัฐที่มีอิทธิพลอย่างมากในยุคนั้น อีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางของศิลปะ การเรียนรู้ และปรัชญา เป็นแหล่งบ่มเพาะนักคิดชื่อดังในยุคโบราณ ทั้งโซคราติสเพนโตและอริสโตเติล เอเธน ตั้งชื่อตามเทพีอธีนา เทพเจ้าพรหมจรรย์ แห่งปัญญา ความกล้า แรงบันดาลใจ อารยธรรม กฎหมาย และความยุติธรรม การสงครามโดยชอบ คณิตศาสตร์ ความแข็งแกร่ง ยุทธศาสตร์ ศิลปะ งานฝีมือ และทักษะ รวมถึงชาวเมืองยังสร้างวิหารพาเทนอนบนอะโครโพลิสในกรุงเอเธน เพื่อถวายเกียรติแด่พระนางด้วย สร้างขึ้นด้วยหินอ่อนทั้งหลัง ยาว 70 เมตร และกว้าง 30 เมตร ประกอบไปด้วยเสา 8 ต้น และด้านยาวอีก 17 ต้น แต่ละต้นตกแต่งด้วยศิลปะแบบดอริก คือมีความเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความแข็งแรงคงทน โดดเด่นด้วยประติมากรรมรูปนูนที่ประดับตกแต่งตรงจั่ว หน้าหลังคาวิหารทรงสามเหลี่ยม แต่ในปัจจุบันหลังคากลับถูกทำลายและสูญหายไปเกือบทั้งหมด เนื่องด้วยผ่านมาหลายยุคหลายสมัย ผ่านสงครามทางการเมือง และศาสนามามากมาย แต่ถึงอย่างนั้นวิหารพาเทนอนแห่งนี้ ก็ถือเป็นวิหารกรีกโบราณ ที่มีสภาพสมบูรณ์และสวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศกรีซ และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก เมื่อปีคริสต์ศักราช 1987 3. พันไมรา พันไมรา เป็นเมืองที่สร้างขึ้นช่วงสหัสวรรษที่ 3 ก่อนคริสตกาล โดยมีส่วนของวัดที่ใช้เพื่อบูชา เทพบาอัลหรือเบล เทพแห่งอาณาจักรเมโสโปเตเมีย โดยเป็นโบราณสถานใหญ่ที่ประกอบด้วย เสากว่าพันต้น สุสาน 500 แห่ง รวมไปถึงเสาโรมันโบราณอีกมากมาย น่าเสียดายที่ในปี 2015 กลุ่ม IS ก็เข้าทำลายที่นี่จนราบเป็นหน้ากลอง โดยมองว่า ศิลปวัฒนธรรม และรูปเคารพบูชาทุกอย่างที่เกิดก่อนศาสนาอิสลาม เป็นสิ่งที่ต้องทำลายทิ้ง ปัจจุบันมีทีมผู้เชี่ยวชาญและนักโบราณคดีชาวซีเรียกำลังบูรณะวัตถุโบราณที่เสียหาย บาอัน เป็นเทพแห่งฟ้าและพายุที่มีผู้นับถือในคานาอันและอียิปต์ระหว่างยุคราชอาณาจักรใหม่ ตามตำนาน บาอันเข้าต่อสู้และชนะศึกที่เกิดในหมู่เทพจนได้ครอบครองท้องทุ่งกว้าง ชาวเมืองจึงนิยมบูชาบาอัน ในแง่ของเทพแห่งการเจริญพันธุ์และการเพาะปลูกด้วย 4. บาบิโลน บาบิโลน อาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่ในยุคเมโสโปเตเมียโบราณ ที่มีอายุ 4,000 ปี ที่ได้รับการรับจากคณะกรรมการมรดกยูเนสโก เมื่อ 6 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2562 นับว่าเป็นมรดกโลกแห่งที่ 6 ของดินแดนเมโสโปเตเมีย ซึ่งรัฐบาลอิรักประกาศว่าจะจัดงบประมาณสำหรับการบำรุงรักษาและอนุรักษ์บาบิโลนอย่างจริงจัง นครบาบิโลนนั้นตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำไทกริสและยูเฟรทีสตอนล่าง ซึ่งปัจจุบันคือดินแดนส่วนใหญ่ของประเทศอิรัก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมเมโสโปเตเมีย ที่มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การทำเกษตรกรรม ผู้คนจากหลากหลายอาณาจักรล้วนเดินทางมายังดินแดนบริเวณนี้ เพื่อทำมาหากินและสร้างอารยธรรมของตัวเอง นครบาบิโลนมีพื้นที่ 630 ตารางกิโลเมตร มีอาคารที่สร้างด้วยอิฐดินสีน้ำตาลขุ่น เพราะได้จากการขุดดินโคลนมาทำ ส่วนเมืองมีกำแพงล้อมยาว 100 กิโลเมตร และหนา 7 เมตร กำแพงมีประตูที่ทำด้วยทองสำริด 100 บาน และมีประตูสำคัญที่สุดคือประตูอิชทา ที่มีความสูง 23 เมตร ประดับด้วยกระเบื้องสีน้ำเงินเรียงกันเป็นรูปสัตว์ชื่อ มัชชุชุ ที่มีศีรษะเป็นมังกร ลำตัวเป็นวัว สองขาหน้าเป็นขาแมว สองขาหลังเป็นขานกอินทรีและมีหางเป็นหางแมงป่อง ชาวบาบิโลเนียนส่วนใหญ่ นับถือเทพมาดุกเป็นเทพสูงสุด ผู้ทรงควบคุมการเคลื่อนที่ของดาวทุกดวงในท้องฟ้า และทรงเป็นเทพผู้ปกป้องเมือง ในวันขึ้นปีใหม่ ประชาชนจะนำรูปปั้นของเทพมาดุกขึ้นรถม้า เดินนำขบวนผ่านประตูเมืองอิชทา ไปตามถนนให้ชาวบ้านได้สักการะทั่วกัน ในอดีตนั้น เมืองนี้เจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด ต่างคนต่างต้องการครอบครองแผ่นดินที่มีทั้งความสงบและความอุดมสมบูรณ์ เมื่อกษัตริย์องค์สุดท้ายของอาณาจักรคือนาโบเนดัส ช่วงปี 556 ถึง 539 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งถูกจักรพรรดิไซรัสมหาราชแห่งอาณาจักรเปอร์เซีย ทรงยกทัพมายึดครองกรุงบาบิโลนแล้วเผาเสียจนหมดสิ้น และไม่เคยมีการบูรณะซ่อมแซมใดๆเลย เหลือแต่ซากปรักหักพังและอาคารร้าง เพราะผู้คนทั้งหมดละทิ้งเมืองไปหมดแล้ว 5. ทีบ เมืองหลวงโบราณของชาวอียิปต์ตอนบน ครอบคลุมพื้นที่ทั้งฝั่งตะวันออกของแม่น้ำไนล์ ปัจจุบันซากปรักหักพังของเมืองนี้ อยู่ในเมืองลักซอร์ประเทศอียิปต์ เป็นศูนย์กลางการบูชาเทพ เทพอมุนรา และเป็นเมืองที่มีความมั่งคั่งมาก ในช่วง 1539 ถึง 1075 ปีก่อนคริสต์ศักราช ซึ่งเป็นที่ตั้งของมหาวิหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและสวยงามที่สุดในอียิปต์ นั่นก็คือ วิหารคานัก วิหารคานักถูกสร้างขึ้นเพื่อถวายแด่เทพเจ้าอมรรา หรือสุริยเทพ ที่เป็นบิดาแห่งมวลมนุษย์และสรรพสิ่งทั้งหลาย รวมถึงความเชื่อที่ว่า ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในชัยชนะเหนือศัตรูทั้งหลายของเหล่าฟาโรห์นั้น มาจากเทพเจ้าอมรราทั้งสิ้น ทำให้ที่นี่มีความสำคัญมากมายต่ออาณาจักรนี้ รวมถึงได้รับการยกย่องจากชาวกรีกว่ามีความยิ่งใหญ่เทียบเท่าเทพซุส ความโดดเด่นของวิหารคานักนั้นอยู่ที่รูปปั้นสฟิงซ์หัวแกะ หมอบนั่งเฝ้าอยู่ด้านหน้าวิหาร เรียงรายจนเข้าไปถึงด้านใน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์อีกอย่างของเทพเจ้า ในส่วนหน้าของวิหารมีเสาโอเบสตั้งอยู่ ซึ่งแต่เดิมเคยมี2ต้น แต่ในสมัยพระเจ้ามูฮัมหมัดได้ส่งไปเป็นของขวัญให้ฝรั่งเศส1ต้น ปัจจุบันจึงเหลือแค่ต้นเดียว ด้านหลังเสามีรูปสลักฟาโรห์รามเสสที่2 และบริเวณด้านหลังของมหาวิหาร ยังมีสนามศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นเพื่อใช้ประกอบพิธีบูชาเทพพระเจ้า หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยค่ะ